ส่วนตัวเนี่ยท่านผู้ชมก็ไม่ได้ถนัดวงการบันเทิงสักเท่าไหร่นะครับก็เห็นน้องลิซ่าแบ็คพิงค์นะเมื่อวานนี้นะก็สมการรอคอยของใครหลายๆคนแล้วนะครับยอด YouTube เนี่ยพุ่งแบบโหดมากท่านผู้ชมนะฮะแต่ก็ไม่พ้นนะเรื่องดราม่าของเรื่องชะตาที่สวมบนหัวหรือจะเรียกเกี้ยวยอดหรือชุดไทยที่เขาใส่เนี่ยส่วนตัวเนี่ยอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวไม่เกี่ยวกับข่าวเลยเลยนะเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชมเรามาคุยกันเรื่องของน้องลิซ่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะบางท่านก็บอกมันเหมาะสมแล้วเหรอที่เอาชุดไทยมาใส่เอาชฎามาใส่แล้วมาเต้นกินรำกินอย่างเงี้ยเรียนตามตรงส่วนตัวผมมองว่ามันก็ไม่ได้คล้ายชฎาสักเท่าไหร่จะเรียกว่าเกี้ยวยอดก็ไม่ได้คล้ายนะเหมือนเขาเอามาประยุกต์กับท่านผู้ชมนะเอามายุกประยุกต์ให้มันเข้ากับสมัยนะร่วมสมัยชุดไทยก็เหมือนกันนะก็ไม่ได้ใช่ชุดไทยจ๋าขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดไปเถอะมันเป็นศิลปะการแสดงให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำเนี่ยควรทำอะไรรู้ไหมเปิดใจครับเปิดใจยอมรับว่าโลกเราเนี่ยขณะนี้ไปถึงตรงไหนแล้วไม่ใช่น้องเข้ามาแบบโป๊มากนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่มันไม่ถึงขนาดนั้นก็ดูน่ารักดีถ้ามองให้มันเป็นศิลปะก็เป็นศิลปะบางท่านเนี่ยโยงไปถึงเรื่องของสถาบันนู่นนี่นั่นมันสมควรแล้วหรอเป็นเจ้าใหญ่นายโตเนี่ยที่ต้องใส่บนหัวอย่างนั้นน่ะคุณมองให้มันเป็นศิลปะสิครับถ้าคุณมองให้มันโยงมันก็โยงสมองเนี่ยหัดพัฒนาบ้างนี่ตอนนี้ ห้าจุดศูนย์ แล้วนะมันไม่ได้ สี่จุดศูนย์ นะหรือไม่ใช่ไม่มีโทรศัพท์ใช้ณขณะนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตกดคลิกเดียวปึ้งมันไปไกลทั่วโลกท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณาครับไปหาหมอให้เขาผ่าสมองแล้วก็เปิดกะลาออกแล้วควักสมองขึ้นมาไว้บนกะลาจะได้รับรู้รับทราบอะไรให้มันแบบโอ้โลกมันเปิดกว้างนะณขณะนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปมองมุมแคบๆกรุณามองว่าเด็กสมัยใหม่เขามีความสามารถถ้าเขาไปทำอะไรที่มันแบบดูเสื่อมมากกว่านี้ท่านค่อยไปด่าเขาบางท่านเลยบอกว่าเนี่ยเอาชฎามาใส่เนี่ยมันเสื่อมมากๆเลยนะเดี๋ยวเมืองไทยอะแม่งมีเรื่องเสื่อมมากกว่านี้ทำไมไม่ไปจัดการไอ้แก้ผ้าแหกนู่นแหกนี่ทำไมไม่ไปจัดการมาจัดการเรื่องแค่ใส่ชฎาและชุดไทยเสื่อมบ้าบ้าไปแล้วนี่เขาใส่เสื้อผ้ามันดูเซ็กซี่มันดูสวยเฮ้ยเขาไม่ได้ใส่ประจำเขาใส่ถ่าย เอ็ม วี เพื่อเป็นการส่งเสริมนะส่งเสริมคลิปเขาหรือส่งเสริมประเทศไทยให้มันดูแบบเออมันดูร่วมสมัยเว้ยมันดูว้าวเว้ยมันดูมีอะไรแบบแปลกใหม่เว้ยคือท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังโขนเนี่ยก็เป็นการแสดงนะชุดไทยเนี่ยนะชฎาที่ท่านบอกหมายความว่าเนี่ยมันใส่ชฎาเนี่ยผมหมายถึงโขนนะเขาก็เป็นการแสดงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นการแสดงเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกครับถ้าคุณจะบอกว่ามันเสื่อมคุณไม่ชอบฉันไม่ชอบเลยแบบเนี้ยมีวิธีแนะนำไม่ต้องไปยุ่งเรื่องเขาเลื่อนผ่านไปเลยหรือไม่บล็อกแม่งไปเลยไม่ต้องไปดูเพราะฉะนั้นกรุณาปรับ mindset คุณใหม่ว่าอ๋อมันไปขนาดนี้แล้วฟังเสียงส่วนข้างมากหน่อยนะครับไม่ใช่เอาแต่ใจตัวคุณเองหรือเอาแต่ความคิดในกะลาใบเดิมขอบคุณครับ